สบายดี
สบายดี สบายดีเมื่อทุกคนเด้อยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องลี่สาวลาวล้องชานเนาะแล้วก็สามารถไปติดตามผลงานได้ที่
ซองน้องรจนาลองสารติ้งขึ้น
ช่องน้องรจนาล้องชานเนาะ ถ้าบ่ลืมเนาะ ที่พิมพ์คำว่ารจนาภาษาไทยเด้อเนาะทุกคน ซึ่งคลิปนี้เนาะเฮาสองคนก็บ่ได้มีหยังหลายเนาะทุกคนน้องลี่และก็เอื้อยสิพากันมาเฮ็ดคลิปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆคนที่เข้ามาติดตามเนาะกะตอนนี้เนาะช่องลี่สาวลาวล้องชานหรือว่าช่องน้องลี่เองมีได้มีผู้ติดตามครบ ห้าหมื่น ซับแล้วเนาะทุกคนกะ
<laughs> ตบมือ
ก็ต้องขอขอบใจทุกๆคนเนาะที่เข้ามาติดตามน้องลี่และก็เอื้อยเนาะบ่ว่าจะเป็น
แม่นขอบใจทุกคน
เอฟ ซี เอื้อยหรือว่า เอฟ ซี น้องลี่เนาะแรกๆค่ะ แต่ตอนเฮ็ดใหม่ๆก็มีแต่ เอฟ ซี เอื้อยแหละที่เข้ามาติดตามน้องลี่เนาะจนเฮ็ดมาได้ระดับหนึ่งเนาะก็มี เอฟ ซี เริ่มมาติดตามเนาะหลายๆคนเริ่มมาติดตามเนาะน้องลี่ก็ต้องขอขอบใจหลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามเนาะ
อืมแม่น
มีอันเดอสิว่าบ่
ก็ขอบใจ เอฟ ซี ทุกคนหั้นแหละ ทั้งผู้มาติดตามใหม่แล้วก็ติดตามเก่าเนาะ ทุกๆคนเลยที่มาติดตามตั้งแต่แรกๆเลยเนาะ เอฟ ซี อ่า คนยูทูบเบอร์อยู่ล้องชานนี่ก็สิเป็น เอฟ ซี คนเดียวกันหั้นแหละเนาะทุกคนก็สิฮู้ต่อๆกันหั้นแหละ ต้องขอขอบใจทุกๆคนเด้อที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอย support ที่เบิ่งคลิปเฮามักในความเป็นเฮามักเฮาในสิ่งที่เฮาเป็นแล้วก็ ฮักที่เฮาเป็นเฮาฮักจากใจจริงหั้นแหละเนาะทุกคนก็ประมาณนี้แหละก็บ่มีอิหยังสิเว้าหลายเนาะ
แม่น
ก็สองคนเฮาเอ้ยน้องทุกคนอาจจะเคยเห็นเฮาเฮ็ดคลิปนำกันตั้งแต่แรกๆเนาะตั้งแต่เริ่มต้นที่บ่ฮู้อีโน่อีเหน่ถ่ายคลิปก็เป็นแบบ มายุมายะเนาะก็
แม่น
กดเข้าไปเบิ่งคลิปแรกๆก็ยังหัวตัวเองเนาะทุกคนหัวแบบจับกล้องให้ไปสิแหละ
หัวทั้งฮู้รู้สึกหัวแล้วก็ทั้งรู้สึกอยากหัวแล้วก็ทั้งรู้สึกอยากไห้เนาะ แบบทั้งอีตนแด่แล้วก็แบบเป็นตาหัวแด่เนาะตอนนี้ตอนนี้เฮาในตอนนี้ก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่งในฉบับเฮาเนาะก็เมื่อย้อนเข้าไปเบิ่งก็รู้สึกอีตนเนาะรู้สึกอีตนเอื้อย เอื้อยหันรุ่นเอื้อยนี่แฮงทุกข์กว่าน้องลี่อีกรุ่นน้องลี่นี่ยังเออเอาไข่ในนึงมีโทร
แม่น แบบบุกเบิกเด้
เออมีโทรศัพท์
อืม
พอถ่ายได้แล้วเนาะแต่รุ่นเอื้อยนี่น่ะอันแบบได้ใช้โทรศัพท์โอ้มายุมายะแหงเนาะ
แม่น อืมแม่นแม่น
เบิ่งอันขี่รถก็เป็นแบบนี้แหละ <laughs> ภาพก็น่าจะเป็นแบบนี้แหละเออ
เป็นยังสิเด้อ <laughs> แบบสั่นเกิกๆๆทางเบิ่งแล้วก็ทางอยากหัวอยากหัวตัวเองอะนะทุกคนแบบเบิ่งแล้วเป็นตาหัวขนาดเด้อกลับไปเบิ่งคลิปแรกๆคลิปแรกๆแฮงอัน
แม่น
บ่มีหยังอันเปิดคลิปกะ เฮ็ดแกงนอเนาะ <laughs> คลิปแรกๆนะทุกคนนะ
<laughs> มือกะมือก็สิเป็นจั่งใดก็ เออเออ <laughs> เป็นอันนี้ตลอดเนาะมือก็ได้
<laughs> มันตื่นเต้นแล้วก็แบบอายอายแฮงก่อนสิได้คลิป ก่อนสิได้คลิปหนึ่งคลิปแรกที่น้องรถเฮ็ดไปหั้นนะถ่ายประมาณ สี่ห้า ชั่วโมง ตรงนี้บ่ได้เออลบแล้วมาเว้าใหม่
มัน เฮาคิดบ่ออกเฮาคิดคำสิเว้าบ่ออกเนาะพอเฮามามาเบิ่งกล้องจับกล้องมาแล้วเฮาเห็นตัวเองอยู่ในนั้นน่ะแล้วเฮาอายเนาะ
แม่น อาย อาย เห็นคนย่างมาแล้วก็อายแล้วก็ฟ้าวมอด
มอดมอดว่า
<laughs> แล้วก็อายพ่อแม่อายทุกคนในเฮือนเนาะเพราะว่าช่วงนั้นมันยังแบบ
อืมอาย
อ่า YouTube YouTube อยู่ล้องชานมันยังแบบว่ายังบ่ทันบ่ทันโด่งดังแล้วก็
บ่ได้
YouTube ทั่วไปมันยังแบบแบบบ่บูมแบบคือตอนนี้นะทุกคนตอน
อืม บ่บ่มีคนรู้จักบ่ได้มีคนอยากเฮ็ด
แม่น ปัจจุบันนี้อะ YouTube อยู่ลาวหลายแฮงทุกคนหลายหลายแบบหลายเลย
อืม เริ่มมีคนรู้จักและมีคนอยากเฮ็ดเฮาไปถ่ายอยู่ไสก็เออมันก็บ่เป็นที่แปลกตาคือแต่กี้ตั้งแต่เฮ็ดกับเอื้อยใหม่ๆแล้วเนาะแล้วตอนนี้มันก็ค่อยๆเริ่มพัฒนาไป
แม่น แม่น
เฮาก็รู้สึกว่าเฮาพัฒนามาได้ระดับหนึ่งแล้วเนาะก็ญ้อนว่ามี เอฟ ซี หั้นแหละคอยบอกคอยสอนคอยตักเตือนทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็
แม่น
ทางพ่อแม่อ้ายเอื้อยน้องที่สนับสนุนอยู่เบื้องหลังทางผู้ใหญ่ใจดีทุกๆคนที่คอยมา
แม่นละ
support เฮาเนาะแล้วก็ขอบใจทุกๆภาคส่วนเลยที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในช่องของเฮาที่เฮ็ดให้ช่องของเฮาเติบใหญ่มาในระดับนี้ทั้งสองคนเฮาเลยเนาะถ้าบ่มี เอฟ ซี ก็พวกเฮาก็บ่มีมื้อนี้บ่สามารถสร้างรายได้ได้บ่สามารถหาเงินได้ด้วยตัวเองอ่าอาชีพนี้ก็เป็นอาชีพดีอาชีพหนึ่งแหละเออ
อาชีพหนึ่ง ที่อันสร้างรายได้ให้ในครอบครัวแล้วก็ลดรายจ่ายของพ่อแม่ได้ คือตอนนี้ก็ถือว่าดีเลยน้องลี่ก็สามารถ
แม่น
เอ่อ แบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้หลายซื้อข้าวซื้อน้ำซื้ออันนั้นอันนี้สู่ครอบครัวกินเนาะ
แม่น แม่น
ก็ดีในระดับหนึ่งก็ถือว่าก็ถือว่าดีที่ตัดสินใจสร้างช่องให้น้องเนาะทุกคน
แม่น แม่นถ้าเราบ่ได้เฮ็ดในมื้อนั้นครอบครัวเราก็อาจจะเป็นคือที่ผ่านมาหั้นเนาะตอนนี้ครอบครัวก็ดีขึ้นในระดับหนึ่งแล้วเนาะก็บ่บ่ได้ถึงขั้นว่ารวยได้ก็ดีขึ้นมาในระดับหนึ่ง
แม่น ดี ดีขึ้นหลายแฮง
เออ
บ่แม่นว่าเรารวย แต่กี้หั้นก็ก็ดี แต่ว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงอันแบบ โอ๊ย จะไม่พูดฉันจะร้องไห้ <laughs> เซนซิทีฟนะบ่รู้เป็นหยังเว้าเรื่องซึ้งมาน้ำตาออกนะทุกคน ก็คือแบบอันอ้ายเอื้อยน้องไปเรียนพร้อมกันหั้นนะ มันก็แบบบางมื้อโอ๊ยไม่ไม่พูด <laughs>
<laughs>
เอ้ามันซึ้งอ่าต่อต่อขอบใจ พี วี เอฟ ซีแล้วกันมื้อหน้าจึงมาเล่าเนาะ
เออเออ อืมมื้อนี้อันเฮาก็ดีใจขอบใจ
อืม
เอฟ ซี ที่คอย support เฮามาโดยตลอดเนาะจนเฮ็ดให้ครอบครัวเฮาดีขึ้นในระดับหนึ่งมาฮอดปัจจุบันนี้สามารถแบ่งเบาภาระพ่อแม่ได้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างสามารถซื้อในสิ่งที่พ่อแม่อยากกินให้เพิ่นกินได้เนาะนี่น้องลี่ก็ภูมิใจในตัวเองหลายเนาะที่เฮ็ดได้ในขณะนี้เนาะก็สิขอพัฒอ่านพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเนาะก็ขอให้
อืม แม่น อืม แม่น
เอฟ ซี ฮักผู้ใหญ่ใจดี
แม่น
เอ็นดูตลอดไปแบบนี้ตลอดไปเนาะขอให้ เอฟ ซี ฮักพวกเราสองคนแล้วก็เบิ่งพวกเราสองคนตลอดไปเด้อเนาะเฮาก็สิคอยปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างที่ เอฟ ซี บอกเนาะเฮาก็บ่ได้มีหยังตอบแทน เอฟ ซี ดอกเฮาก็สิมีแต่พยายามเฮ็ดคลิปดีๆ เอฟ ซี อยากเบิ่งแนวใดเฮาก็สิเฮ็ดออกมาให้ เอฟ ซี เบิ่งเนาะก็ประมาณนี้แหละเนาะสิ่งที่เฮาอยากตอบแทนเนาะก็
อืม
บ่ได้มีอิหยังหลายเลยเนาะคลิปนี้เฮาก็มีแต่มาเฮ็ดคลิปขอบใจเนาะก็
คลิปนี้แม่นคลิปเฉพาะ เอฟ ซี ทุกคนเลย ถ้าแม่นไผเข้ามาเบิ่งนี่ก็ขอให้รู้ไว้ว่าพวกเราขอขอบคุณทุกๆคนขอบใจทุกๆคนเลย
แม่น
ที่เข้ามาติดตามและรับชมทุกๆคลิปเนาะ รู้เลยว่าแม่นผู้ใดเป็นแฟนตัวยง เอฟ ซี ตัวยง จื้อ จื้อคอมเมนต์ แล้วก็เพิ่นจะมาคอมเมนต์ทุกๆคลิป
แม่น
พวกเราอาจจะตอบคลิปอันคอมเมนต์ช้าได้หน่อยนึงก็ขอโทษขออภัยเด้อเนาะ เพราะว่าเนื่องจากว่าเราก็ต้องมีอัน อ่า สมมุติเราถ่ายคลิปแล้ว แล้วเราก็ต้องไปเฮ็ดเวียกครอบครัวได้สินะ
แม่น
เราก็ต้อง
เพราะว่าเฮาอันบ่มีเวลาน้อยเฮาเฮ็ดเองนี่เนาะเฮาต้องได้คิดคอนเทนต์เองถ่ายเองตัดเองตอบเมนต์เองถ้าเรือนเฮามีสัญญาณนะเฮาบ่ได้ขี่รถเข้ามาในบ้านเนาะ
อืม ก็สิไหว
อันนี้เฮาก็รีบอันตื่นมารีบเฮ็ดเวียกเรือนรีบแต่งกินรีบกินข้าวรีบขี่รถเข้ามาในบ้านรีบมาคิดคอนเทนต์มาถ่ายคลิปแล้วก็รีบตัดแล้วก็รีบเอาลงเลยบัดทีนี้ฮอดสี่โมงแลงเฮาก็รีบเมือเฮ็ดเวียกเรือนแต่งกินกินข้าวแล้วก็รีบตอบเมนต์ในบางมื้อถ้ามื้อใดตอบบ่ทันก็ขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะคลิปก็อาจจะล่าช้าไปหรือว่าอ่าลงลงแบบบ่เป็นระบบระเบียบบ่อิหยังเฮาก็ต้องขอโทษขออภัยนำเด้อเนาะก็
แม่น แม่น
จั่งใดก็ขอขอบใจ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามเด้อ
แม่นละเนาะ เราก็บ่มีหยังสิเว้าเนาะ ก็
แม่นเนาะ
มีแต่ส่ำนั้นแหละทุกคน ก่อนสิมา มาได้ส่ำนี้ก็ถือว่าหลายแฮงเนาะสำหรับเรา เพราะว่าก่อนสิมาเป็น YouTube นี่ ก่อนสิผ่านกฎนี้ก็บ่แม่นเรื่องของธรรมดาเราต้องใช้ความพยายามและก็อดทนเนาะ
แม่น โคตรพยายามเลยเนาะโคตรพยายามแท้ๆอันนี้ถ้าคนบ่มีความอดทนนี้มันเฮ็ดบ่ได้เนาะก่อนเฮาสิเฮ็ดให้คนคนหนึ่งเนาะอยากมาติดตามเฮาอยากมาเบิ่งเฮาก็น้องลี่เข้าใจเลยเนาะว่าเป็นหยังคลิปเฮามันคือบ่มีคนเบิ่งคือบ่มีคนเบิ่งคือคลิปคนอื่นเนาะก่อนมันสิได้หนึ่งวิวนะทุกคนมันบ่แม่นเรื่องธรรมดาเนาะก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่อยากเฮ็ด YouTube เด้อเนาะก็พยายามต่อไปเนาะเพราะว่ามันบ่ได้ง่ายเนาะถ้าผู้ใดเฮ็ดอ่าถึกจุดถึกอันนั้นมันถึงเวลามันมันก็สิมาเองเนาะ
แม่น แม่น ฮอดมือมันฮักสิมีมิ อะ ฮักสิมาเนาะ เพียงแต่เราอย่าจะสู้ท้อ
แม่น
คือน้องรถนี่ท้อไปหลายเทื่อแล้ว
แม่น
เพราะว่าโดนคอมเมนต์หนักมาก
แม่นตลอดเนาะอัน
อืม
เฮามาเฮาเลือกทางนี้แล้วเฮา
ต้องยอมรับ
ก็ ยอมรับเนาะปัจจุบันนี้เฮาคนมาคอมเมนต์เฮาก็บ่ได้รู้สึกอันนั้นเนาะตอนแรกๆ
ก็ มีแต่สิเอามาปรับปรุงแต่เราบ่ได้เครียดได้อิหยังดอกมีแต่สิเอามาปรับปรุงก็ขอบใจที่เพิ่นคอมเมนต์ในอ่าในจุดๆนั้นเราก็อาจจะอันมีข้อบกพร่องอะไรเพิ่นจึงมาคอมเมนต์เนาะอันนี้ก็เป็นข้อดีที่เฮ็ดให้เรารู้ว่าเออ
เออมาปรับปรุง เออ อืม แม่น
อันเราเฮ็ดบ่ดีเด้อเพิ่นจึงว่าจั่งซี้เด้อก็เป็นข้อดีเนาะเฮ็ดให้เราปรับปรุงเนาะทุกคนก็ประมาณนี้เราบ่ได้เครียดได้อิหยังมีแต่มีแต่อยากให้เราปรับปรุงอิหยังหรือการเว้าการว่าเนาะเรื่องภาษาบ่อันนี้เรากับสองคนเนาะก็ต้องขออันเว้าคลิปนี้เลยเนาะว่าอันนี่ตาย
แม่น
<laughs> ว่าเราสองคนนี้ก็คือมักเว้าภาษาไทยเด้ออันนี้ต้องขออนุญาตเจ้าของภาษาเพิ่นเนาะเพราะว่าเรามักในความเป็นไทยหรือว่าบ่แม่นว่าเราบ่มักประเทศลาวมักเด้อมักในความเป็นลาวแต่ว่าเราก็มักแบบประเทศเพื่อนบ้านประเทศเพื่อนบ้านเนาะทั่วทั่วประเทศทั่วโลกนี้มีแต่ประเทศประเทศไทยประเทศเดียวที่เราฟังรู้เรื่องเข้าใจง่ายเนาะทุกคน
อืม ประเทศ เออ ถ้าเราถ้าเราฟังภาษาอังกฤษ
เราก็เลยว่ามัก
ภาษาจีน ภาษานั้นนี้ได้ เราก็อยากมักอยากเรียนรู้วัฒนธรรมทุกๆทุกๆทุกๆอย่างหั้นแหละ
อยากเว้าอยู่ ความจริงน้องเราอยากเว้าภาษาอังกฤษจะฝรั่งฝรั่งพุ่นเลยเนาะเอาลิ้นพันกันเลย
เออ อยาก
<laughs> แต่ว่าเราเว้าบ่ได้แต่เรามักอันมักไทยก็ญ้อนว่าภาษามันเว้าง่ายคล้ายๆกันในการเป็นอยู่แล้วก็ไปมาหาสู่กันง่ายการอยู่การกินมันมันคล้ายๆกันเราก็เลยมักเว้าคือทุกคนอาจจะเห็นคลิปเนาะที่น้องรถมักเว้าว่าอันภาษาไทยปนกับภาษาลาวก็ญ้อนว่าภาษาไทยมันก็มีคำแบบน่ารักน่ารักแล้วเอามาผสมประสานกับภาษาลาวมันฟังแล้วน่ารักหั้นนะเราก็เลยมักเว้าเนาะอันนี้ก็ต้องขอขอบใจแล้วก็ขออนุญาตเว้าภาษาไทยปนลาวเนาะอันนี้ก็
เออ เนาะ แม่น แม่น แม่น
ทางลาวแล้วก็ทางไทยอันนี้เข้าใจน้องรถเด้อเนาะเพราะว่ามักเนาะทุกคนบ่แม่นว่าอันลืมชาติลืมอิหยังใดอันนี้มักมักในส่วนตัวของเรามักเนาะ
แม่น
ก็ประมาณนี้แหละ
โอเคเนาะ
คลิปอืม
เดี๋ยวคลิปนี้น้องลี่กับเอื้อยก็จะขอตัวลาไปก่อนเนาะกะขอบใจหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ทาง เอฟ ซี ฝั่งไทย เอฟ ซี ฝั่งลาวก็มี เอฟซี
ทั่วประเทศทั่วโลก
ทุกทุกๆประเทศทุกๆทั่วโลกที่เข้ามาเบิ่งเฮาเนาะบางคนเพิ่นบ่ฮู้ภาษาเฮานะเพิ่นก็ยังเบิ่งเฮาได้เนาะ
<laughs> แม่น
เพิ่นก็มาคอมเมนต์บอกนะ
แม่น มีก็คอมเมนต์อันภาษาเกาหลีนะแต่น้องรถก็เอาไปแปลอยู่
อืม
Google เอากะกะบ่รู้เรื่องปานใดเนาะ <laughs> จีน <laughs> เออหลายประเทศหั้นแหละ
อืม เออ เกาหลี จีน แล้วก็ อัน หลายๆประเทศเนาะคนอยู่กัมพูจอกปูเจีย
อืม
กัมพูชาอีหยังก็มีเนาะ เพิ่นมาคอมเมนต์ให้บอกเฮาเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับประเทศเพิ่นแด่ ก็คือเฮาก็ต้องขอโทษหลายๆเนาะ เฮาบ่ฮู้ภาษาแท้ๆเด้อ
แม่น
ขอบใจหลายๆที่เข้ามาเบิ่งเฮาสองคนเนาะ โอเค บ๊ายบาย